รุ่นเดียวกันเนี่ยมันจะมีอยู่ลูกนึงอ่ะ
อ่า
หรือสองลูกเนี้ยมันโตไม่พร้อมกันโตไม่เท่ากันแล้วหนามจะแดงเราค่อยไปคัดเอาตรงนั้นออกได้นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็ที่แนะนำมีคนเคยถามว่าถ้าเราฉีดฮอร์โมนหรือฉีดปุ๋ยบำรุงฉีดที่ดอกที่ลูกเนี่ยมันมันได้กินไหม
นะ ได้กินตัวนี้นะจะ
ได้กินนะ
จะขึ้นลูกเร็ว
<laughs> ได้กินก็ส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของหัว ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นหัวของของฟินแปดนะครับที่ของผู้กองใช้อยู่
นี่คือ หัวฟินแปดหัวตัวนี้นะครับคือที่ใช้ทั้งสวน
ครับผู้กองเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ใช้เมื่อปีเมื่อปีที่แล้วตัดแต่งเสร็จก็ยก
ครับ
อ่า เปลี่ยนแปลงระบบน้ำทั้งหมดทั้งแปลงแล้วก็มาใช้หัวฟินแปด
ครับ อืมตัวนี้ก็คือเราก็ให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งช่วงที่ว่าเราทำใบนั้นเนาะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ่าต้นหนึ่งประมาณกี่หัวก็ช่วงเนี้ยผมแนะนำก็คือในส่วนของเรื่องอ่าทางระบบน้ำเองเนี่ยผู้กองอาจจะต้องเปิดวงน้ำให้มันกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่อากาศที่มันค่อนข้างร้อนจัดก็อย่างน้อยผมคิดว่ามันจะช่วยในส่วนของเรื่องปลายใบที่มันแห้งได้นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าความร้อน ครับก็สวัสดีผู้กองนะครับ
ครับครับสวัสดีครับน้องบีครับ
ครับวันนี้ก็ผมก็มาเยี่ยมในส่วนของแปลงผู้กองจัดนะครับที่อำเภอนาทวีนะครับ
เทพาเทพา
อ๋ออันนี้เป็นอำเภอเทพานะ
เทพาตำบลวังใหญ่
ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาดูมาติดตามในส่วนของสวนของผู้กองจัดนะครับก็เป็น สวนที่เดินตามโปรแกรมของทางร้านพงด้วยนะครับ
อ่าโอเคใช่
ก็หลักๆตอนนี้ก็คือผมอยากให้ ผู้กองช่วยแนะนำนะครับคือวิกฤตสภาพปัจจุบันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องภัยภัยแล้งเนาะที่เจอมาจนถึงช่วงลูกเท่าขนาดเนี้ยผู้กองเจออะไรบ้างแล้วก็ในส่วนของ
อ่า
การบำรุงดูแลรักษาเนี่ยผู้กองใช้อะไรบ้างก็สามารถแนะนำให้เกษตรกร ที่รับชมนะครับก็จะได้ แนะนำตรงนี้เข้าไปว่าเออเราใช้อะไรแบบไหนยังไงนะครับ
อ่าครับสำหรับแปลงนี้คือปัญหา มันมาตั้งแต่ เริ่มเริ่มเข้าน้ำเริ่มเอาดอก นะซึ่งซึ่งเจออากาศร้อนอากาศร้อนและแห้งแล้งมากอัดน้ำสามชั่วโมงนะก็ยังไม่อยู่ต้องเพิ่มน้ำขึ้นเรื่อยนะครับกว่าจะได้ดอกกว่าจะได้ลูก นะแล้วก็ปัญหาที่จะมาก็คือ ปัญหาจากไอ้ นี่ใบใบไหม้นะทำให้ใบใบใบมันเสื่อมสภาพลง นะสิ่งที่เราแก้ไขก็คือการเพิ่มน้ำนะเพิ่มน้ำแล้วก็ใช้พวกอ่ายิปซัมเข้าช่วย แล้วก็ตัวอื่นพวกพวกปุ๋ยต่างๆเนี่ยเราก็มาช่วยเสริมเพื่อให้ใบอย่าให้มันทรุดโทรมมากจนเกินไป
ครับ
ครับในในขั้นต้นคือในในในส่วนนี้
ก็คือหลักๆก็คือในส่วนของแปลงผู้กองเองนะครับก็ใช้ในส่วนของปุ๋ยแปดสามแปดใช่ไหมครับในการบำรุงลูกช่วงนี้
อ่าใช่ ใช่
อ่าฮะก็เป็นร่วมกับของยิปซัมพระอาทิตย์ด้วยนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็เพิ่มในส่วนของเรื่องวงน้ำคือเพิ่มน้ำให้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็จากลักษณะของอ่าของสวนของผู้กองก็มีการตัดแต่งลูกไปบ้างแล้วแต่คิดว่าน่าจะต้องแต่งเพิ่มอีก
อ่าเพิ่ม เพิ่ม
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่คือการตัดแต่งชุดแรกมีดแรกคือแต่งลูกคือเอาลูกเป็ดลูกไม่สวยคัดออกไปหนึ่งชุด
อืม ครับ
แล้วก็ทยอยแต่งไปเรื่อยจนว่าเอายอดที่เหลือที่สุดที่ที่จริงๆ
อ่าฮะ
นะที่แขวนเป็นพวงนี้ก็อาจจะเอาออกอีก
ครับ
นะก็น่าจะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็เราเราเราสังเกตอย่างนี้ก็ได้ครับผู้กองไอ้ลูกถ้าในลูกรุ่นเดียวกันเนี่ยถ้ามันจะมีอยู่ลูกนึงอ่ะ
พอเท่ากับของนุ่มแล้วก็คัดออก อ่า
หรือสองลูกเนี้ยมันโตไม่พร้อมกันโตไม่เท่ากันแล้วหนามจะแดง เราค่อยไปคัดเอาตรงนั้นออกได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ที่แนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนของการให้น้ำในช่วงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการให้น้ำอาจจะต้องเพิ่มน้ำขึ้นอีกจากปกติผู้กองเคยให้เท่าไหร่อยู่ครับตอนนี้
ปกติตอนนี้คือหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ
หนึ่งชั่วโมงคือให้ให้น้ำวงวงกว้าง
ครับ
นะรดสองครั้งหนึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ
พออาทิตย์หน้าก็ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะน่าจะรอบหน้าก็คงจะเพิ่มน้ำขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นสักอาจจะเป็นอ่าชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
นะครับถ้าเยอะ
หรือที่ชั่วโมงสิบห้านาทีก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของหัว ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหัวของของฟินแปดนะครับที่ของที่ผู้กองใช้อยู่
นี่คือ หัวฟินแปดหัวตัวนี้นะครับคือที่ใช้ทั้งสวน
ครับ ผู้กองเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ตัวนี้
ตัวนี้ใช้เมื่อปีเมื่อปีที่แล้วตัดแต่งเสร็จก็ยก
ครับ
อ่า เปลี่ยนแปลงระบบน้ำทั้งหมดทั้งแปลงแล้วก็มาใช้หัวฟินแปด
ครับ อืมตอนนี้ก็คือเราก็ให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งช่วงที่ว่าเราทำใบนั้นเนาะใช่ไหมครับประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ สามหัว
อ่า ต้นหนึ่งประมาณกี่หัวนะพี่
ต้นต้นหนึ่งสามสามหัวสามหัวให้
สามหัวนะครับก็เปิดชั่วโมงหนึ่งก็ได้น้ำสามร้อย
สามสามร้อยลิตรหนึ่งชั่วโมง
นะครับ อ่าฮะ ทีนี้ในส่วนของทางใบเองตอนนี้ก็คือช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงตั้งแต่มีนาเมษา ที่เจอมานี่เจออะไรบ้าง
ทางใบที่เจอก็คือมีมันจะมีพวกไอ้นี่ไรแดง
แดงๆนะครับ
อ่าไรแดงแล้วก็ ไรแดงก็ใบพวกใบไหม้เนี่ย
ครับ
ใบไหม้ที่เห็นเนื่องจากอากาศสภาพอากาศเนี่ยมันมันร้อน
อากาศร้อน อ่า มันร้อนจัด
ร้อนจนเกิน
เจอไรแดง
อ่าไรแดง
ที่ผมมาเจอรอบนั้นก็มีตัวเพี้ยปุยฝ้าย
เปียปุยฝ้ายเปียปุยฝ้ายก็ยังยังไม่หมดแต่ว่ามันก็ยังแต่ว่าอ่าใช่
อ่า ครับก็ตัวนี้ก็ตัวร้ายเหมือนกันเนาะ เท่าเท่าที่เห็นมาก็คือทำให้ดอกร่วงได้เหมือนกันนะ ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วมันก็เบาไปแล้ว
อ่า เบาไปแล้วนะครับก็ผู้กองฉีดยังไงครับตอนนี้
ถึงไม่เจอ ก็ตอนนี้ก็ฉีดก็ประมาณสิบสิบห้าวันแต่ห่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ฉีด
แล้วทีนี้ในส่วนของลูกนี้
ตรงนี้พ้นพ้นขึ้นลูกไปหนึ่งหนึ่งรอบ ใช้ ใช้พวกแคลเซียมแมกนีเซียมของสี่สหาย
อ่าฮะก็คือของไอ้พิษ
อ่าพ่นเข้าไปไปหนึ่งรอบอ่า
พิษแปดดาวนะครับ ก็คือของชุดไบโมแกนนะครับ
อ่าใช่ อ่า
ก็หลักๆก็จะยืนพื้นเหมือนกับของอาจารย์โรจน์อะเนาะ
อ่าอ่าใช่
ก็เราก็คือเราเดินตามโปรแกรมของทางร้านพงมานะครับ
อ่า
ก็ในส่วนของอ่าเรื่องหญ้าใต้โคนนี่คิดว่ามีผลไหมของผู้กอง
หญ้าไอโคนนี่มีผล นะถ้าว่าหน้าแล้ง
อ่า
หน้าแล้งก็ไม่สมควรเนี่ยว่าให้ให้ให้โคนรอบโคนเนี่ยมันเตียน เตียนจนเกิน
ครับ
คือต้องให้มียาปกคลุม
อ่า แต่ตอนนี้เท่าที่ดูนี้มัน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 ไม่ค่อยมีเนาะ
นะ ตอนนี้ มันไม่มีเลยตอนนี้ได้ฝนมันหญ้ามันก็ขึ้นนะเริ่มจะโอเวอร์
อ่าอ่า ก็คือในถ้าเทียบจากปีที่แล้วก็คือผู้กองอย่าทำให้เตียนเลยเนาะ
อ่าปีที่แล้ว
แต่ปีนี้ก็คือมันร้อนนะ
ปีปีที่นี้ก็รอบแรกมันก็เตียน
ครับ
คือเราวางแผนผิด พอเจออากาศร้อนจริงๆมัน
อ่า
ดังสภาพที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็ปีหน้าก็ไม่มีการตัด
อ่าฮะ
คลุมรากยาวเลยจนกว่าใกล้จะตัดลูกนั่นแหละพอหน้าฝนมาเราก็ค่อยตัด
ครับ อือฮึ
นะอย่างน้อยคือหญ้าที่มันมีอ่ะมันได้รักษาความชื้น
ได้ครับ
คลุมชื้นคลุมอะไรกันแล้วการรดน้ำมันจะดีกว่า
ก็ช่วงเนี้ยผมแนะนำก็คือในส่วนของเรื่องอ่าทางระบบน้ำเองเนี่ยผู้กองอาจจะต้องเปิดวงน้ำให้มันกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่อากาศที่มันค่อนข้างร้อนจัด
ใช่
ก็อย่างน้อยผมคิดว่ามันจะช่วยในส่วนของเรื่องปลายใบที่มันแห้งได้นะครับ
เออใช่
แล้วก็ในส่วนของอ่าความร้อนเขาเรียกว่า ค่าความชื้นสัมพัทธ์นะครับ
นะ
ช่วยให้มันกระจาย ซึ่งปกติทุเรียนแต่ละปีมันก็ทำไม่เหมือนกัน
อืมใช่
ที่เขาบอกว่าเอ้ยดอกในใบนอกบางทีก็ให้ปุ๋ยด้านในให้น้ำด้านในกันเนาะแต่ปีนี้มันไม่เหมือนปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ่าแล้วก็การการให้ปุ๋ยเออความถี่การให้ปุ๋ยเป็นยังไง
หนัก
ตั้งแต่ช่วงที่ว่าที่ที่เริ่มเป็นดอกผู้กองให้ปุ๋ยความถี่เป็นยังไง
ให้ปุ ช่วงช่วงเป็นดอกน้ำมะไอ มะเขือพวงเล็กนะก็ให้แปดสามแปดไป
ครับ
ต้นละประมาณสามสามร้อยกรัมถึงห้าร้อยกรัม นะประมาณนั้น
ครับ อ่า
ก็ให้ไปสิบห้าวันครั้งให้ไป สามรอบ
อ่าฮะ
นะสามรอบเมื่อเมื่อวาน
จนถึงจนถึงระยะขนาดนี้เหรอครับ
จนจนจนระยะขนาดนี้คือสามสามรอบแต่ว่าคือใส่
ก็คือใส่ไปประมาณสามครั้งแล้ว ครับ
น้อยๆแต่เราก็ใส่บ่อยครั้ง
อืม
ลูกจะขึ้นลูกเร็วนะไอ้นี่ขึ้นประมาณไม่ถึงอาทิตย์
ครับ อ่าฮะ
จากที่ว่าคัดลูกลูกเป็ดออกก็มันขึ้นมาประมาณนี้
ครับ อืม
จะเข้ากระป๋องนมแล้ว
มีคนเคยถามว่าถ้าเราฉีดฮอร์โมนหรือฉีดปุ๋ยบำรุงฉีดที่ดอกที่ลูกเนี่ย มันมันได้กินไหม
ได้กินตัวนี้นะจะ
ได้กินนะ <laughs> ได้กินขึ้นลูกเร็ว
จะขึ้นลูกเร็ว ขึ้นลูกเร็วด้วยอันนี้ฉีดไปรอบเดียว
ครับ ก็
ฉีดรอบเดียวเมื่อ เมื่อ
สัก
ประมาณสิบวันสิบวันที่แล้ว
สิบวันที่แล้ว
อ่าสิบวันที่แล้ว
ก็ประมาณประมาณปลายเดือนที่แล้วอะเนาะ
เนี่ยมันขึ้นประมาณนี้
ครับ
ทันตาเห็นนะ
อืม
พอฉีดเข้าขึ้นทันตาเห็นนะ
ยิบซ้ำใส่ไปเท่าไหร่
ยิบซ้ำใส่ไปตอน ตอนมะเขือไอ
มะเขือพวงเล็ก
มะเขือพวงเล็ก
อ่า
ต้นหนึ่งประมาณสองสองกิโลกิโลครึ่งถึงสองกิโลเพราะว่าเราก็กะไม่ถูกก็ใช้ปริมาณกะกะเอาก็ประมาณนั้น
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
ประมาณโลครึ่งถึงสองกิโลต่อต้น
ครับ แล้วก็เดี๋ยวทรงขนาดนี้ก็ยืนพื้นสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ก็คือแปดสามแปดผู้กองยืนไปเลยยาวไปประมาณหกสิบวันเนาะก็สิบห้าวันครั้งก็ตีว่าประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบ
ก็ ก็ประมาณ
อ่าอีกอีกอีก หนึ่งสองอีกประมาณสี่รอบ
กลางเดือน
อ่าอีกสี่รอบ แล้วก็ค่อยมาสลับเป็นเจ็ดสามสิบตัวนั้น อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสูตรที่ว่าเพิ่มแป้งเพิ่มความหวานนะครับเออนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยมาแนะนำแล้วก็มาติดตามในส่วนอ่าแปลงผู้กองอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
หลังจากนี้ ก็ ในส่วนของวันนี้นะครับก็ พื้นที่บ้านเราเองตอนนี้ก็เริ่มมีฝนขยับเข้ามาแล้วเนาะ คิด
อ่าใช่ใช่
อ่า ก็เริ่มมีฝนเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้กองในการทำสวนต่อไปนะครับสำหรับในปีนี้ยากหน่อย
ปีนี้หนัก ค่อนค่อนข้างจะสาหัส
ยากหน่อยนะ สาหัสนะ แต่สนุกใช่ไหมครับ
<laughs> ค่อนข้างสาหัส
<laughs> สนุกสนุกแบบแห้งๆไปเลยนะ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ